สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้ผมจะนำเอา Timex MK1 รุ่นที่ผมว่าหลายๆ คนน่าจะเล็งๆกันอยู่เนี่ยมารีวิวให้ดูกันนะฮะ คือ Timex MK1 เนี่ยมันถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่หน้าตาดูดีมากนะฮะ แล้วก็เป็นนาฬิกาสไตล์ Field Watch หรือว่า Military Watch ที่ราคาแบบจับต้องได้มากๆเลยอะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะทุ่มงบมากๆไปกับนาฬิกาสไตล์นี้นะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาลง detail กันเลยนะฮะ เริ่มจากตัวหน้าปัดกันก่อนเลยนะครับ แน่นอนว่าด้วยความที่มันเป็นนาฬิกาสไตล์ทหารนะครับ หลายๆ ส่วนของเรือนนี้นะฮะ มันก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ไม่ได้มีความสะท้อนแสงอะไรมากนะ อย่างตัวหน้าปัดเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำด้านไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะไม่ได้มีการเล่น sunburst อะไรเลยนะ แล้วก็ตัวเข็มชั่วโมง เข็มนาที เข็มวินาทีเนี่ย มันก็ยังมีการทำแบบ texture มาเป็นด้านๆ สีเงินๆแบบนี้ด้วยนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยมันดูแฟลตมันดูแบบเรียบร้อยนะ แต่ว่าตัวเลขต่างๆเนี่ย marker นะครับ มันก็เป็นตัวเลขที่ชัดเจนแล้วก็อ่านได้ง่ายนะฮะ ส่วนตัว marker สามเหลี่ยมด้านนอกสุดนะครับ แล้วก็เข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยเขาก็จะมี lume มาให้ด้วยนะ แต่อย่างแรกที่ต้องบอกก่อนเลยนะฮะก็คือ lume ของเรือนนี้ถือว่าเป็น lume ที่เรืองแสงได้ค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ เวลาผมเอาตัวไฟฉายโซล่าเนี่ยหรือว่าเจอแดดจัดๆเนี่ยมาส่องบนหน้าปัดนะฮะแล้วก็เอาเข้าที่มืดปั๊บมันจะเรืองแสงขึ้นมาแบบบางๆอ่ะ คือเอาจริงๆนะบางทีเนี่ยถ้าโดนแสงไม่นานพอมันแทบจะมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่แน่นอนเลยว่า Timex เนี่ยมันจะมีระบบที่เรียกว่า Indiglo นะฮะ คือเราสามารถกดตรงเม็ดมะยมหนึ่งที เพื่อทำให้มันเนี่ยเปิด backlight ด้านล่างมาได้นะครับ ซึ่งพอมันมีระบบ Indiglo ปั๊บเนี่ยมันก็สามารถชดเชยการทำงานในที่มืดได้เลยอ่ะ เพราะว่าพอเรากดปั๊บเนี่ยมันก็จะสว่างขึ้นมาทั้งหน้าปัดเลยนะฮะ มองหน้าปัดได้ค่อนข้างจะดีมากเลย ก็ถือว่าชดเชยกันไปนะฮะกับ lume ที่แบบมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนกระจกของเรือนนี้ก็ทำมาจากอะคริลิกนะฮะ ซึ่ง Timex ในรุ่นที่แบบมันยังไม่ได้แพงมากเนี่ยกระจกเขาก็จะประมาณนี้แหละนะครับใช้พวกอะคริลิกพวกชิ้นส่วนที่มันเป็นคล้ายๆพลาสติกอะไรแบบนี้ซึ่งกระจกเนี่ยมันก็มีความโดมประมาณนึงเลยนะฮะแน่นอนแหละว่าถ้าเกิดเราเอาไปกระแทกอะไรนะฮะหรือว่าชนตามขอบมุมขอบโต๊ะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรอยได้ง่ายกว่านะฮะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ แต่มันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่สมมติว่ามันเป็นรอยจัดๆจริงๆอ่ะหรือว่าแบบมันเละเทะมากๆนะฮะเราก็เปลี่ยนทั้งชิ้นไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าราคาอะคริลิกเนี่ยมันก็จะแบบไม่ได้แพงมากอ่ะมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่แลกกันไปนะครับส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้นะครับแน่นอนว่ามันทำงานบนระบบควอตซ์นะครับแล้วก็ crown ที่อยู่ในตำแหน่งแรกเนี่ยมันจะมีความยื่นจากตัวเรือนมาแบบนี้นิดนึงนะฮะเพราะว่าเขาเว้นระยะไว้เพื่อให้กดเจ้าตัวฟังก์ชัน Indiglo นี่แหละนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถดึงออกมาได้แบบง่ายมากๆเลยนะฮะพอดึงออกมาทีนึงปั๊บเนี่ยก็สามารถปรับเวลาได้ง่ายๆเลยแบบนี้ เรือนนี้ไม่ได้มีฟังก์ชันวันที่อะไรมาให้นะฮะก็มีฟังก์ชันเดียวเลย ส่วนเคสของเรือนนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ Timex ในรุ่นนี้เลยนะฮะก็คือเขาจะใช้วัสดุที่ทำมาจากอลูมิเนียม ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยว่ากันตามตรงมันเป็นวัสดุที่เบามากๆนะคือให้ความรู้สึกเหมือนแบบใส่นาฬิกาที่ใช้ไทเทเนียมเลยอะดังนั้นเนี่ยมันจะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักมากๆนะฮะใครที่อยากได้นาฬิกาที่มันไม่ถ่วงนะฮะใส่แบบไม่รู้สึกเมื่อยเลยเนี่ยเคสแบบนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเคสอลูมิเนียมนะฮะก็คือมันจะเป็นรอยได้ค่อนข้างจะยากนะคือถ้ามันจะเป็นรอยอ่ะมันจะเป็นรอยหนักๆไปเลย มันจะไม่ค่อยมีรอยขนแมวรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆเหมือนกับพวก stainless steel อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอ่ะมันอาจจะต้องดูแลรักษามากกว่าด้วยซ้ำนะฮะ คือถ้าเกิดใครนึกไม่ออกอ่ะลองนึกถึง Apple Watch รุ่นอลูมิเนียมก็ได้นะฮะ feeling เนี่ยประมาณนั้นเลย เวลาลูบๆดูเนี่ยมันก็จะมีความลื่น texture มีความแบบ smooth นะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะ แล้วก็ texture แบบนี้มันก็จะไม่สะท้อนแสงนะฮะ ก็ตรงกับคอนเซปต์ของนาฬิกาสไตล์ Field Watch ที่แบบพวกทหารเขาจะเอาไปใช้ในที่มืดหรือว่าเอาไปใช้ออกรบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต้องแบบไม่สะท้อนแสงอ่ะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปสะท้อนแสงเข้าตาข้าศึกศัตรูได้อะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนฝาหลังของเรือนนี้ก็ไม่ได้มีdetail อะไรเยอะนะฮะ มีโลโก้อยู่ตรงกลาง แล้วก็มีสเปคบอกไว้ว่าเป็น stainless steel แค่ฝาหลังตรงนี้นะฮะ ที่เหลือก็เป็นอลูมิเนียม แล้วก็กันน้ำได้ทั้งหมดเนี่ย 30 เมตรด้วยกันนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าแบบค่อนข้างจะน้อยนะ กันน้ำทั่วๆไปจากการล้างมือหรือว่าน้ำกระเซ็นมาใส่น้ำฝนอะไรแบบนี้ได้นะฮะ แต่ไม่สามารถเอาไปดำน้ำหรือว่าเอาไปลุยที่มันแบบเจอสภาวะน้ำที่มีแรงดันสูงๆได้เลยนะครับ case size ของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 มิลเป๊ะเลยนะฮะ ตามสเปคที่เขาขึ้นมาบนเว็บเลย ส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ 11.3 มิล จริงๆต้องบอกว่านาฬิกาเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่บางมากเลยนะ แต่ว่ามันดันไปเสียความหนาตรงไอตัวหน้าปัดที่เป็นอะคริลิกนี่แหละ เพราะว่ามันมีความสูงขึ้นมาอีก ผมว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะมีประมาณสัก 3 มิลนะส่วน lug to lug เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 47 มิลนะฮะ สายของเรือนนี้เนี่ยก็ให้เป็นสาย NATO มาแบบนี้นะครับ texture ของสายเนี่ยจะออกแนวแบบด้านๆ แข็งๆ หน่อยนะฮะ ไม่ได้เป็น texture ลื่นๆ นิ่มๆ นะครับ คือมันก็เป็น texture สไตล์ทหารนะฮะ ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ อาจจะไปชินกับ texture นิ่มๆ เรียบๆ สไตล์หรูๆ มากกว่านะฮะ แต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสายที่เข้ากับตัวนาฬิกาได้ดีมากเลย แล้วก็เข้ากับคอนเซปต์นาฬิกาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยนะฮะ ข้อมือ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนของผมนะครับ พอใส่เสร็จปั๊บเนี่ยยังเหลือให้ใส่ได้อีก 2 ช่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้สบายมากนะ ขึ้นข้อมือปั๊บประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Field Watch ที่ดูดีนะ ซึ่งเอาจริงๆ หน้าตาแบบนี้มันก็มีหลาย ๆ แบรนด์ที่เขาทำกัน เพราะว่ามันก็เป็นนาฬิกาหน้าตายอดฮิตนะฮะ สไตล์ตัวเลขเยอะ ๆ แบบนี้ โดยที่ Timex เนี่ยเขาก็มาเอาดีด้านความเบา แล้วก็ความสวมใส่สบาย แล้วก็ราคาที่มันจับต้องได้นะฮะ ซึ่งพอขึ้นข้อมือปั๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีความเบาแบบเบาจริงจังมากอ่ะ คือบางทีผมใส่นาฬิกาเรือนนี้ผมลืมไปเลยด้วยซ้ำว่าผมใส่นาฬิกาอยู่นะฮะ มันคล้ายๆกับการใส่ wristband สายยางเส้นเดียวแบบบางๆ อะไรแบบนั้นเลยนะฮะ เบาจนบางทีเราหลับตานะ เราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันมีนาฬิกาอยู่ด้วยซ้ำอะนึกว่ามันมีแค่สายผ้าอย่างเดียวด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นมากๆเลยของเรือนนี้นะฮะ ส่วนเรื่องคู่สีเนี่ยก็ต้องบอกว่าคู่สีเนี่ยมันเป็นคู่สีที่สวยมากอยู่แล้วนะฮะ หน้าปัดสีดำเคสเงินเงินหน่อย แล้วก็สายผ้ากากีเนี่ยมันทำให้นาฬิกามันมีความทหาร มีความแบบลุยๆหน่อยอยู่แล้วอะซึ่งคนที่ชอบนาฬิกาสไตล์ Field Watch นะครับ ผมว่าจะถูกชะตากับเรือนนี้ได้แบบไม่ยากเลยเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสายให้ดูด้วยนะครับว่ามันไปยังไงได้บ้าง ผมก็จะแนะนำสาย NATO ที่แบบมันมีกลิ่นอายทหาร หรือว่าสีมันแบบดำๆเข้มๆหน่อยอะไรแบบนี้มันก็น่าจะไปด้วยกันได้ดีนะฮะ โดยที่ lug size ของเรือนนี้อยู่ที่ 20 มิล เส้นแรกผมจะลองเอาสาย Single Pass ที่แบบมันมีสี two-tone แบบนี้มาให้ดูนะฮะ ก็ดูแพงขึ้นแล้วก็ดูมีความ casual มากขึ้นนะฮะ คือนาฬิกาสาย Field Watch เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคนที่ซื้อเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบมันมีความทหาร มีความลุยๆ military อะไรแบบนี้ แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าอันนั้นอ่ะมันทหารเกินเบอร์ไปนะฮะ การใส่สายน้ำเงินแบบนี้มันก็ถือว่า ช่วยได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับดูสวยงามดูคุมโทนดีมากเลยนะฮะอันนี้ผมว่ามันก็จะดูแบบแต่งตัวได้ง่ายเหมือนกันนะฮะเข้ากับเสื้อน้ำเงินเสื้อโทนสีเย็นๆอะไรแบบนี้มันก็จะดูไปด้วยกันได้ดีนะครับเดี๋ยวลองไปสายต่อไปกันอย่างรวดเร็วต่อไปลองสายสีดำล้วนดูบ้างนะฮะก็ดูเรียบร้อยมากนะครับเข้ากันสุดๆเลยสวยเลยตัวนี้นะครับใครที่ชอบเรียบๆเนี่ยอันนี้ work มาก เดี๋ยวผมลองไปสายเส้นสุดท้ายให้ดูนะฮะลองเป็นสายสีเทาดูบ้างเปลี่ยนสายสนุกมากเลยนะครับเปลี่ยนทีนึงก็เหมือนได้เรือนใหม่อ่ะสายเส้นนี้มันก็จะเริ่มมีฮาร์ดแวร์เงินๆมาละนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเราหมุนไปหมุนมานะมันก็อาจจะมีความขัดกับตัวเรือนนิดนึงอ่ะซึ่งถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากจริงๆมันก็ใส่ได้แหละมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้เข้ากันมาก 100% ผมว่าเรือนนี้ก็เป็นเรือนหนึ่งที่ไปรอดกับทุกสีเลยนะด้วยความที่หน้าปัดเขาคุมโทนนะมันดูมีความเทาๆดำๆนะครับจะจับสายอะไรมาผมว่ามันก็ work หมดอ่ะก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนเลยที่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ได้หลากหลายมากนะครับสำหรับราคาของเรือนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆเท่านั้นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยนะสำหรับนาฬิกาควอตซ์ที่ได้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะฮะแล้วก็มีฟังก์ชัน Indiglo นะครับซึ่งรวมๆเนี่ยสำหรับผมเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยนะใครที่สนใจเรือนนี้ก็ลองไปดูกันได้นะครับราคาเนี่ยจับต้องได้สุดๆเลยซื้อผ่านทาง Shopee เลยก็ได้นะฮะส่วนลดค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ